ชื่อทีม Toilet โรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
อ่า Toilet ของเราเนี่ยบอกพร้อมแล้ว งั้นเราไปพบกับลีลาเขาในเพลง กวนวนเฮ อ่าปรบมือให้กับทีม Toilet ค่ะ